และเพลงสุดท้ายในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นเพลงลาวดวงเดือนครับ เพลงนี้คำร้องทำนองซึ่งแต่งขึ้นเดิมก็คือกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมนะครับ วันนี้จะขับร้องโดยคุณชัยยุทธโตสง่าเช่นกันครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่เมื่อว่า รักเจ้าสาวข้างดวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่เมื่อว่า รักเจ้าสาวข้างดวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย ขอลา แล้ว เจ้าแก้วโกสุม เอ๋ย พี่ นี้รักเจ้าน้อวันตา เดียมจะหาไหน มาเทียมโอ้เจ้าดวงเดือนเนอ จะหาไหน มาเทียมโอ้เจ้าดวงเดือนเนอ หอมกลิ่นเกสร เกสรดอกไม้ หอมกลิ่นคลายคลายสุ เรียงเอ่ย หอมกลิ่นฝุ่นครัน หอมนั้นยามก็เลย เนื้อหอมสามเชยเอ่ยเรา นะ เนื้อหอมสามเชยเอ่ยเรา ละนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับคุณชัยยุทธโตสง่านะครับ หรือว่าคุณต๋องจากวงบอยไทยนะครับวงดนตรีวงนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่เล่นเพลงในลักษณะนี้นะครับคือมีทั้งเพลงสากล ไทยสากล รวมกับเพลงไทยเดิมนะครับซึ่งเราพอจะเรียกว่าเป็นสังคีตประยุกต์นะครับเพราะว่าเป็นการเอาเพลงมาผสมผสานกันระหว่างดนตรีไทยเดิมกับดนตรีไทยสากลซึ่งหาฟังยากนะครับ
ค่ะแล้วก็นับได้ว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะคะในการที่จะสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่นะคะ
ครับ ครับผมก็